วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งของเดือนรอมฎอนนะครับเดือนซึ่งเรารู้กันอยู่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูได้ประทานคัมภีร์กุรอานลงมาเพื่อเป็น แนวทางในการดำเนินชีวิตเพื่อเป็นสิ่งจำแนกแยกแยะความดีจากความชั่วเป็นเครื่องตักเตือน ให้เราระลึกถึงพระองค์ระลึกถึงการกลับไปหาพระองค์แล้วก็รับการสอบสวนจากพระองค์นะครับคัมภีร์กุรอานถูกประทานลงมาอย่างมนุษยชาติผ่านทางท่านนบีมุสลิมนะครับแล้วก็ใช้เวลาถึง23ปี กว่าจะครบถ้วนสมบูรณ์ถึง 6,236 อายะห์แล้วก็ในจำนวน อายะห์ทั้งหมดนะครับ 6,000 กว่าอายะห์เนี่ยก็ถูกแยกออกเป็น 14 สุเราะห์นะครับสุเราะห์ที่ยาวที่สุดก็ 286 อายะห์สุเราะห์ที่สั้นที่สุดก็ 3 อายะห์นะครับแล้วก็ในแต่ละสุเราะห์ในแต่ละอายะห์เนี่ยนะครับก็จะมี ความหมายที่สำคัญสำหรับ ผู้ที่ ต้องการทางนำในการดำเนินชีวิตโดยเฉพาะในยามที่ประสบเคราะห์กรรมนะครับ ในตอนหนึ่งของคัมภีร์กุรอานในสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์นะครับซึ่งถูกประทานมาในนครมะดีนะห์ซึ่งท่านนบีมุสลิมเนี่ยอพยพไปใหม่ๆแล้วเมื่ออพยพไปเนี่ยนะครับ muslim ที่อพยพไปรวมทั้งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็ล้วนแต่อยู่ในสภาพที่ลำบากยากจนนะครับเพราะว่าแต่ละคนพออพยพมาเนี่ยก็ไม่ได้นำทรัพย์สินติดตัวมา แล้วก็หลังจากที่พอเริ่มตั้งหลักแหล่งในนครมะดีนะห์นะครับก็มีสงครามเกิดขึ้นเพราะว่าชาวมักกะฮ์นะครับก็ ยกทัพมาราวีบีทาไม่ให้ muslim และท่านนบีมุสลิมเนี่ยอยู่อย่างเป็นสุขนะครับและเมื่อมีการทำสงครามเพื่อเป็นการป้องกันการรุกรานนะครับก็ฝ่าย muslim เองนะครับก็มีการล้มตายไปนะครับแน่นอนการเสียชีวิตการล้มตายการบาดเจ็บนะครับถือว่าเป็นการสูญเสียอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็นำมาซึ่งความทุกข์โศกแล้วก็ความเศร้านะครับเมื่อมีสถานการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ได้ประทานอายะห์ ลงมานะครับก็บอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนอามานุสตะอีนูบิศศอบริวัศศอลาอินนัลลอฮะมะอัศศอบิรีน วะลาตะกูลูลิมายุกตะลุฟีซะบีลิลลาฮิอัมวาตบัลอะฮยาอุวะลากินลาตัชอุรูน ซึ่งมีความหมายว่าบรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ย จงขอความช่วยเหลือ ต่ออัลเลาะห์ด้วยความอดทนและก็จงละหมาด และอัลเลาะห์จะทรงอยู่กับบรรดาผู้ที่อดทนและก็จงอย่ากล่าวว่าบรรดาผู้ถูกฆ่าในหนทางของอัลเลาะห์นั้นตาย ความจริงแล้วพวกเขายังมีชีวิตอยู่แต่สู่เจ้าไม่รู้นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกนะครับกับบรรดาผู้ศรัทธาคือบอกกับบรรดา muslim นะครับที่ ถูกรุกรานแล้วก็ญาติพี่น้องของตัวเองหรือคนที่รักของตัวเองเนี่ยครับถูกฆ่าในการทำสงครามต่อต้านการรุกราน นะครับ คนที่สูญเสียคนที่รักไปนะครับก็แน่นอนนะครับถ้าหากว่าเป็นสามีของตัวเองหรือเป็นพี่ชายน้องชายของตัวเองนะครับผู้ชายเนี่ยมีความสำคัญสำหรับ ชาวอาหรับใน ยุคสมัยก่อนนะครับเพราะว่าการมีผู้ชายอยู่หมายถึง การมีผู้ที่รับผิดชอบในการหาเลี้ยงดูนะครับมีผู้ที่คอยคุ้มครอง นั้นถ้าหากว่าพ่อพี่ชายน้องชายนะครับตายไปในสนามรบแน่นอนครับคนที่จะโศกเศร้าเสียใจมากที่สุดก็คือผู้หญิงนะครับผู้ชายก็เช่นเดียวกันนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกเอาไว้นะครับว่าบรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยจงขอความช่วยเหลือด้วยความอดทนแล้วก็จงละหมาด นะครับเพราะในเวลานั้น muslim ก็สิ้นเนื้อประดาตัวนะครับอพยพมาไม่มีทรัพย์สิน นะครับอาวุธอะไรก็ เอาเท่าที่มีไปต่อสู้แล้วก็ล้มตายไปทีนี้เมื่อประสบความทุกข์ยากลำบากเนี่ยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนว่าจงอดทน เพราะความอดทนเนี่ยนะครับคำว่าซับรุนเนี่ยนะครับ หมายถึงการยอมรับเคราะห์กรรมที่อัลลอฮฺได้ทรงกำหนดไว้โดยไม่ปริปากบ่นนี่คือคำนิยามของคำว่าซับรุนหรือความอดทนนะครับเพราะความอดทนนี่คือการยอมจำนนต่อพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือพระองค์จะให้เกิดอะไรเราก็ยอมรับนะครับไม่ว่าจะเป็นเคราะห์กรรมที่เราได้รับความทุกข์ทรมานความเจ็บปวดขนาดไหนเรายอมรับว่านี่คือพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคำว่า muslim เนี่ยนะครับหมายถึงการยอมจำนนต่อพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยไม่ปิปากบ่น อะไรจะเกิดก็เกิดเรายอมรับนั่นแหละครับเราเรียกว่าซอบรุนนะครับและการซอบรุนนี่เองนะครับที่ทำให้เราเป็น muslim เพราะฉะนั้นการมีความอดทนหรือซอบรุนเนี่ยนะครับถือว่าเป็นการที่เรามีคุณธรรมอันสูงส่ง ความอดทนเป็นคุณธรรมนะครับที่ควบคู่ไปกับความยำเกรงหรือการตักวา นะครับความตักวาคือความเกรงกลัวพระเจ้าแต่ความอดทนเนี่ยนะครับหมายถึง การยอมรับสภาพเคราะห์กรรมที่เกิดขึ้น ตามที่เราได้ทรงกำหนดไว้โดยไม่ปริปากบ่นนะครับแต่ในขณะเดียวกันเราอดทนนะครับเราก็ต้องละหมาดด้วยเพราะว่าการละหมาดเนี่ยก็ทำให้เรามีความเข้มแข็งทางด้านจิตวิญญาณ นะครับเพราะเรายังยึดโยงอยู่กับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเรา รู้ว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับ อยู่กับบรรดาผู้ที่อดทนนะครับคัมภีร์กุรอานนี่กล่าวชัดนะครับถ้าเราอดทนอัลเลาะห์อยู่กับเราถ้าเราไม่อดทนนะครับชัยฏอนก็จะมาอยู่กับเรามันจะยุให้เราเอะอะโวยวายโทษนั่นโทษนี่ตีโพยตีพายแล้วก็ทำให้คนอื่นนะครับก็พลอย วุ่นวาย ไม่สบายใจไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นละหมาดแล้วก็อดทนนะครับแล้วก็จงอย่าไปพูดว่าบรรดาผู้ถูกฆ่าในหนทางของอัลลอฮ์นั้นตายคือถ้าหากว่าไปพูดว่าคนนั้นตายคนนี้ตายนะครับความตายเป็นการสูญเสียนะครับยิ่งไปพูดไปเน้นในเรื่องของการตายก็จะทำให้เกิดความเศร้าโศกเสียใจในความจริงแล้วนะครับความตายเนี่ย มันไม่ได้เป็นจุดสุดท้ายของชีวิตนะครับความตายเนี่ยเป็นเหมือนกับการคลอดใหม่อีกครั้งหนึ่งทางด้านวิญญาณเหมือนกับเราคลอดออกมาจากโลกแห่งครรภ์มารดามาสู่โลกนี้นะครับโลกนี้ก็เป็นครรภ์อีกประเภทหนึ่ง นะครับแต่ว่ามันมีระยะเวลายาวกว่าครรภ์ มารดานะครับพอเราเสียชีวิตลงพันที่เราหมดลมหายใจวิญญาณเราก็คลอดอีกครั้งหนึ่งคนที่เสียชีวิตในหนทางของซุบฮานะห์นะครับอัลลอฮ์บอกว่าอย่าไปพูดว่าเขาตายความจริงแล้วเขายังมีชีวิตอยู่แต่สู่เจ้าไม่รู้คนที่มีชีพในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะห์หรือว่าฟีซะบิลิลละห์ญิฮาดฟีซะบิลิลละห์นั้นเป็นชะฮีดนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูทรงรับดวงวิญญาณผู้ที่เสียสละเพื่อหนทางของพระองค์นะครับไปอยู่ในอาณาจักรของพระองค์และพระองค์ได้ประทานสิ่งที่ดีให้จนผู้ที่เป็นชะฮีดหรือวิญญาณที่เป็นชะฮีดนะครับเขาไปเห็นแล้วเนี่ยเขาอยากจะกลับมายังโลกนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถูกฆ่าในหนทางของพระองค์นะครับแล้วก็ กลับไปได้รับสิ่งตอบแทนแล้วก็กลับมาแล้วกลับมาอีกเพราะว่าเขาได้ไปเห็นของจริงมาแล้วว่าการยอมเสียสละหนทางของพระองค์ได้รับผลตอบแทนอย่างไรคำว่าชะฮีดนะครับก็คือพยานหรือผู้ที่เห็นอะไรครับเห็นสวรรค์โดยที่ ตัวเองยังไม่ได้ไปแต่ตาใจเนี่ยมองเห็นตาเนื้อยังมองไม่เห็นนะครับแต่ตาใจเนี่ยเป็นพยานแล้วว่าสวรรค์นั้นมีจริงนะครับก็ฝากเอาไว้เป็นข้อคิดสำหรับเดือนรอมฎอนนะครับเพื่อที่ท่านจะนำไปใช้หลังจากเดือนรอมฎอนนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วก็ต้องขอลาไปก่อนขอสวัสดีได้ทรงประทานสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์แก่ทุกท่านในการถือศีลอดครับ วันนี้ลาไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ